อายุเราก็มากเนาะ กระดูกขาเราก็ไม่ดีคือเราเวลาตัดสับปะรดนี่นะเราถ้าเราจ้างเขาทั้งหมดต้นทุนมันก็จะสูงถูกไหมคะ มันก็จะเหลือน้อยเราต้องแบกย่ามเองค่ะสะพายย่ามเองไปตัดเองมันเป็นอะไรที่มันหนักมากค่ะทรหดมาก เรามองดูแล้วอุ้ยเราไม่สามารถทำจนแก่เฒ่าได้อะค่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอบ้านคานะครับ จังหวัดราชบุรีนะวันนี้เราก็จะมาเปิด ฟาร์มคอนแทคนะครับ ซึ่งเป็นลูกฟาร์มของอุไรยานะตอนนี้ฟาร์มก็ดำเนินการสร้างเสร็จแล้วนะครับ ลงระบบจัดการลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ พาไปเยี่ยมชมฟาร์มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับ บรรยากาศในฟาร์มนะครับ ต้องบอกว่าอยู่ท่ามกลางหุบเขา อยู่มีหมอกปกคลุมข้างๆนะครับ สวยมากบรรยากาศสวยมากนะครับ ตอนนั้นใครที่มาเที่ยวนะสวนผึ้งนะครับมาเที่ยวบ้านคานะครับ ในโซนฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีฟาร์มปูนะครับ ให้ มาดูมาชมกันมาศึกษากันได้นะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกันนี่เองนะครับ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เริ่มต้นเลยเนี่ยตั้งแต่ให้ความรู้เราไม่รู้อะไรเลยเราเริ่มจากศูนย์นะคะด้วยต้นทุนเราก็ไม่ได้ว่ามีใช่ไหมคะต้นทุนเราน้อยเราต้อง ไม่รู้อะไรเลยคือศูนย์จริงๆ ก็น้องพากันไปพอเราไปได้ความรู้วันแรกไปอบรมเฮ้ยราคาก็ไม่ได้ว่าแพงเลยแล้วเราได้ความรู้เราคุ้มมาก เราได้ความรู้แล้วเราก็มาคุยกันอุ้ยเราน่าจะทำนะพูดให้ฟังกันว่าตอนแรกกลัวนะเพราะเราไม่ได้รู้จักกันเราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแล้วก็ไอ้คำว่าเราจะต้องเข้าไปเป็นคอนแทคอุ้ยราคาเท่านู้นเท่านี้เฮ้ย เราจะโดนแบบวะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่พอเข้าไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่พี่ยาให้ความรู้ดีมากให้ความรู้แล้วก็มาดูแลสถานที่แนะนำทุกอย่างตั้งแต่เริ่มต้นค่ะจนทุกวันนี้ได้เลี้ยงปู ต้องบอกว่าขอบคุณแม่ฟาร์มมาก ค่ะ อ๋อเดิมทีปลูกสับปะรดค่ะ คือสมัยก่อนนี้รายได้โอเคนะคะต่อปีแต่ว่าอะไรที่มันทำเป็นระยะเวลานานๆน่ะพื้นที่เราอ่ะก็เสียหายดินก็เสียหายแล้วก็ราคาบวกกับ วิกฤต เศรษฐกิจ ราคาตอนหลังเนี้ยราคามันถูกมากราคามันถูกมากเราเจออยู่ปีหนึ่งเหลืออยู่2 บาทหรือบาทกว่าอย่างเงี้ยซึ่งเราทำแล้วคือเราขาดทุนเลยเราเจ๊งเลยเลยตัดสินใจมาทำปูดีกว่า
แล้ว
น้องค่ะน้องโทรมาน้องบอกเฮ้ยพี่สนใจไหมสนใจไหมเราลองไปศึกษาดูกันไหมคือน้องเนี่ยจะเป็นคนที่สรรหาค่ะอาชีพเสริม ก็น้องเขาก็ขายของอะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะทำบริษัทด้วยขายของด้วยแล้วเขาก็แนะนำเฮ้ยพี่พื้นที่เราว่างๆเราทำสับปะรดเนี่ย พี่ไม่ค่อยได้อะไรเขาก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยพี่เราลองดูไหมเราลองไปศึกษาดูไหมว่าเราจะเลี้ยงปูกันดีไหมบวกกับเราชอบกินไงชอบกินปู พอน้องมาอย่างนี้เออดีนะเออดีเหมือนกันนะด้วยเราก็อยากหารายได้เสริมอะ ดีเหมือนกันนะ เราน้องก็เลยบอกว่าเนี่ยผมเจอเพจนะเป็นของฟาร์มอุริยา อุไรยาฟาร์ม ก็เลยเข้าไปดูว่าเออเอ้ยเขาเปิดนะเปิดอบรมเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะไปกัน ก็เลยนัดแนะกันไปค่ะ
นี้นะครับเราก็อยู่กันที่อำเภอบ้านคานะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้อุรยานะครับเรามาเปิดฟาร์มนะครับ ซึ่งเป็นลูกฟาร์มเป็น contact ของอุรยานะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไป ดูฟาร์มแล้วก็จะแนะนำฟาร์มนี้ให้นะครับว่าในพื้นที่ของเขาเนี่ยเขามีการทำอะไรไปยังไงบ้างโอเคเดี๋ยวเราก็ใส่แมสป้องกันกันหน่อยนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูกันครับไป นะครับนี่คือบรรยากาศในฟาร์มก็ที่ข้างๆเนี่ยเขาพี่เขาปลูกไผ่ไว้นะครับดงไผ่นี่ก็คือบรรยากาศดีมากเลยร่มเย็นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับมาเลยครับมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เอาแนะนำตัวกันก่อนนะครับ
สวัสดีครับผมคุณเก่งครับ
นี่คุณเก่งนะครับอันนี้เจ้าของฟาร์มนะครับท่านครับ พี่นุช โอเคครับเดี๋ยวพี่ตอนนี้ฟาร์มเราชื่ออะไรนะครับ
W&P ฟาร์มปูนาบ้านคา
W&P ฟาร์มปูนาบ้านคานะครับ
ครับ
W นี่มาจากอะไรครับ
W ก็มาจากชื่อผมนะครับชื่อวิทูลครับผม
อ๋อชื่อวิทูลนะครับอันนี้
ใช่
แล้วก็
พีมาจากปวีนาค่ะ
พี่ ปวีนาอ๋อก็คือชื่อสองคนเนี่ยมารวมกัน
ใช่มา
ค่ะ
นะก็
รวมกันครับ
มาเป็นพี่น้องกัน
โอเค
ฟาร์มพิยา
อ่ะ
แล้วรู้จักอุไรยาจากไหนครับ
จากใน
ก็นี่เลย
เพจ Facebook เลยพี่
ที่คนนี้แนะนำ
อ๋อเห็นจากในเพจ
เพจ Facebook แหละใช่ใช่บางทีเราดูปุ๊บเด้งขึ้นมาอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ครับ
Facebook ครับ แล้วนึกยังไงถึงได้เฮ้ยอุไรยาตรงไหนที่น่าสนใจลองบอกนิดนึง
ใช่ ก็ถ้าพอดูปุ๊บก็คือหนึ่งเราอยาก เรียนรู้ด้วย ว่าเอ้ยมันเลี้ยงยากไหมไอ้ปูนาเนี่ยแล้วเราเองก็ชีวิตบั้นปลายเราก็อยากจะหาอะไรทำด้วยประมาณนี้เพราะผมก็เป็นคน
เราจะทำได้ไหม
อืม
ทำงานบริษัท
อ
เราก็อยากืจะหาอะไรทำถ้าเกิดว่ามัน
ม
work ปุ๊บเราก็สวิตช์เลยเพราะเราก็ไม่ทำจนเกษียณอยู่แล้ว ชวนพี่สาวไปดูดีกว่าไปดูด้วยกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงแล้วก็พอดีมาเปิด
อืม อ่า
ดูคลิปจากทางพี่ยาปุ๊บเนี่ย แกก็สอนดีโอเคนะก็ไปดูดีกว่า
ความ
ประมาณนี้
อืม
เป็นไปได้มันมี
ใช่
เรา
อ่า
ระหว่างรถที่เรา ขับกลับอะกลับจากฟาร์มพีอาเนี่ยเราก็คุยกันเฮ้ยมันเป็นไปได้นะเว้ยเราสามารถทำได้เราสามารถเลี้ยงได้เนาะ
ใช่
เราน่าจะทำได้
อ่า
ก็กลับมาก็ปรึกษากัน เราเอาไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตัดสินใจ
เอามาเงินน้อยก็เอาค่อยๆลงทุนไป
อ่า
เราค่อยๆลงทุน
ก่อนนะ
เดี๋ยวจะพาไปดูว่าสิ่งที่เราเริ่มต้นจากวันนั้นศึกษาหาข้อมูลแล้วนะปรึกษากันแล้วพื้นที่มีโอเคแล้วตอนนี้คือลงหน้างานจริงๆนะวันนี้ก็เลยเปิดตัวมาเป็นฟาร์มแล้วตอนนี้ในฟาร์มเนี่ยเดี๋ยวพี่นุชทำอะไรไปยังไงบ้างเดี๋ยวพาชมฟาร์มหน่อย
ค่ะ
เริ่มต้นเลยพี่ใช้วัสดุอะไรยังไงก่อน
นี่เลยค่ะตอนเราก็ต้นทุนเราไม่ได้มีมากนะคะเสาเราก็
เสา
เอาเล็กๆก่อน
อืม
เล็กๆตอนแรกเรา
ท่านที่ดูอยู่นะท่านที่อยู่ดูนะครับเดี๋ยวนะแชร์ประสบการณ์นะของพี่นุชเนี่ยเดี๋ยวก็จะบอกให้ว่าทำอะไรถูกๆน้อยๆทำไปก่อนนะครับดูคลิปนี้นะดูไปเรื่อยๆเลยครับพี่นุชบอกเลยครับ
ค่ะเริ่มแรกเนี่ยเราเสาเราก็ว่าเอ้ยเขาก็บอกว่าเอ้ยหน้าห้านะมันแข็งแรงหน้าสี่นะ
อืม
เราเฮ้ยเราต้นทุนน้อยว่ะเราเอาเสาแบบนี้ก่อนได้ไหม
อ่า อ่า
เราก็ไปปรึกษาเลยที่ร้านว่าเฮ้ยพี่
ราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่
ราคาตัวนี้จำไม่ได้เหมือนกันนะแต่ว่าไม่แพง
ไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงนะ
ไม่แพง
บ้านผมเนี่ยราคานะครับเสานี้ประมาณใน3 เมตรนะอยู่ประมาณ180 บาท
อืม
เสานี้ราคานี้จะไม่สูงนะครับต้นหนึ่งประมาณ180
ไม่แพงไม่แพงไม่แพง
บาท
ถ้า2 เมตรนี่อยู่2 เมตรนี่อยู่แค่75 บาท80 บาท
อ่า
2 เมตรนี่เราก็
ใช่ จะถูกหน่อย
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ว่าเรามันสูงเกินไป
ลม
จริงๆ
มันมีปัญหาเรื่องลมเพราะว่าเสามันมาสูงแต่ก็มีปัญหาเรื่องลม
จริง มันสูงเกินไป แต่
อืม
อ่า
นี้เราด้านนู้นเราก็เลย slope ลงนิดนึง
อืมโอเค
แล้วก็เหล็ก เราก็ด้วยความประหยัด
อ่า
เราก็ไปซื้อตัวนี้ก่อนเลย
เหล็กเลยครับอันนี้
แล้วราคาเหล็กก็มันแพงเนาะตอนนั้นเราซื้อมาราคาเท่าไหร่นะเดี๋ยว
อ่า
200 200กลางๆอ่ะ
200 กลางๆ
อืม
206
โอเค
ก็แพงแต่พอเสร็จแล้วเรามาขึงเรามาขึงสแลมมันอ่อนไป
อืม
มันอ่อน <laughs> เนี่ย
อ่า
มันอ่อนเกินไปเราก็เลยเอา มาค้ำไม้ไผ่มาค้ำ
ไม้ไผ่
ไม่ไผ่
ใช้ไม้ไผ่ค้ำเข้าไป
จริงๆแล้วถ้าเราในพื้นที่เรามีไม้ไผ่จริงๆอ่ะเราเสานี้ไม่ต้องก็ได้
อืม
ใช้ไม้ไผ่ประหยัด
ใช่
กว่าเยอะ
ใช่เพราะว่าไม้ไผ่นี่นะครับเดี๋ยวดูให้ดูนะต้นเบอเริ่มเทิ่มเลยนะเขาใหญ่มากคือที่นี่ต้องบอกว่าวัตถุดิบของพี่นุชที่มีคือต้นไผ่มันมีเยอะมันอยู่เหมือนกับแทบจะกลางป่าเลยนะ
ประหยัดขึ้นอีก เยอะครับ
ใช่ใช่
ป่าไผ่เลยนะต้นมันใหญ่มาก
ไผ่ป่าในพื้นที่เยอะไผ่ของเราเยอะ
เป็นไผ่ป่าด้วยแล้วก็หนา
แล้วมันแข็ง
แข็งแล้วก็แน่น
ใช่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเนี่ยเราพิจารณาจากตรงนี้ก่อนแล้วก็
ใช่
เนี่ยประหยัดได้โดยที่เราไม่ต้องใช้เสาปูน
ใช้ได้ สแลนแล้วก็ใช้ขนาดกี่เปอร์เซ็นต์พี่
อันนี้ตัวนี้เป็นรู้สึกจะ 80% ค่ะ
80% นะ
80%
โอเคแล้วเจอช่วงที่ร้อนจะจัดเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่ร้อน <laughs> เพราะ
ไม่ร้อน
สบาย
เรามันกรองได้เยอะ
ช่วยได้ช่วยได้เยอะ
ช่วยได้เลยเนาะ
80% รอบนอกเนี่ยเราจะใช้อยู่ที่3ก้อนค่ะ
ก่ออิฐ3ก้อนขึ้นมา
คือ เนี่ยที่ว่าเอาจริงๆแล้วมันไม่ต้องถึง3ก้อนก็ได้แต่ที่เนี่ยเพราะว่าเรากลัวว่าหมาจะปีน
อืม
กลัวหมาปีนมาเล่นน้ำ
อืม
เล่นน้ำ
อ๋อเพราะหมาชอบลงบ่อ
<laughs> เพราะ ประสบการณ์จากอ่างหน้าบ้านนี่คือชอบ
อ๋อ
ก็เลยเอาให้สูงนิดนึงส่วนระหว่างขั้นนี้แค่2ก้อน
สองก้อน
2ก้อนตอนนี้เราก็
จริงๆสองก้อนก็อยู่แล้ว
ค่ะ 2 ก้อนก็อยู่แล้ว
ใช่ใช่
สองก้อนก็อยู่แล้ว
2ก้อนก็อยู่แล้วค่ะ
แล้วข้อดีของบ่อที่มันเป็นบ่อปูนเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเราไม่มีเก้าอี้นั่งเลยใช่ไหมรับแขกนะครับก็เป็นไงครับเนี่ยข้อดีคือใช้
นั่งได้ค่ะ
นั่งได้
สำหรับนั่งได้ด้วย
นั่งได้ค่ะ
นี่นั่งได้รอบเลยนะโอเคแล้วก็แข็งแรงทนทานแล้วก็อยู่ได้นาน
นั่งได้รอบ ค่ะ
เราก็ต้องมีตัวกันที่ปูหนีใช่ไหมตรงมุมใช่ไหม
ใช่ค่ะนี่ค่ะ
พี่
ง่ายๆเลย
นุชใช้อะไรทำอยู่
อันนี้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดค่ะตอนแรกเราก็คิดนะเราที่เราจะต้องไปทำมนหรือว่าเราจะทำยังไงดีเราคือหลัก
ฟิวเจอร์บอร์ด
โอเคนั่นคือเป็นตัวที่เราเห็นสีส้มๆนั่นคือเป็นตัวระบบป้องกันการปูหนีเมื่อคืนเป็นไง มียอดมนุษย์ของปูไหมที่แข็งแรงที่มันปีนข้ามไหมเมื่อคืน
คือ
มี
มี ตอนแรกคือเราหลุดเรามีอยู่2มุมที่ว่าเรายังทำไม่เสร็จ
ทำไม่เสร็จ
อ๋อ
ไม่เสร็จอยู่2มุมปรากฏว่านี่เลยปีนข้ามเลยค่ะ
อ่า
เก่งมากแข็งแรงปีนข้าม
แต่มุมปกติพวกนี้คือไม่มีตัวไหนปีนข้ามได้เลย
แต่พอเราติดตัวนี้แล้วไม่
โอเคอันนี้คือเป็นวิธีที่ป้องกันปูนะครับที่ถูกๆนะง่ายก็คือใช้ได้เลยแบบเกล็ดปลาเป็นไงบ้างครับ
มีค่ะ ต้องติด อันนี้จะสะดวกมากเลยค่ะสะดวกกับการล้างมาก
เดี๋ยวพี่นุชเปิดบ่อนี้ให้ดูหน่อย
เพราะว่า
เราใส่อุปกรณ์เปิดดูนะครับว่าข้างในนี้เรามีอะไรบ้าง ก็คลุมด้วยใบลานใบตาลแล้วก็คลุมด้วยใบมะพร้าว
ใบมะพร้าวอันนี้ใบมะพร้าวนี่ข้อดีเลยคือว่ามันแตะลงไปข้างล่าง
นะเรามาดู นะครับเอากล้องดูใกล้ๆนี่ดูนะครับน้องปู
ปูสามารถไต่ได้
เราคลุมนะครับ
แล้วก็
เปิดให้ดู
เรากัดกินได้ไม่เครียด ค่ะ
อันนี้ เป็นบ่อที่เราคุมไว้แล้ว
การเลี้ยงกระเบื้องแบบเกล็ดปลามาจาก อุไรยาฟาร์มค่ะ
วิธีการเลี้ยงแบบนี้เป็นไงเมื่อเช้าล้างบ่อแล้วเป็นไงล้างง่ายไหม
ล้างง่ายค่ะนี่เราแค่ฉีดน้ำปุ๊บมันก็ไหลลงไปนู่นเลยบ่อเรา slope ปุ๊บฉีดปุ๊บไหลออกเลยเราไม่ต้องไปรื้อเสียเวลา
แนะนำอีกอย่างคือว่าเวลาสร้างบ่ออย่างนี้คือด้วยระดับน้ำใช่ไหมที่พื้นที่มันเทใช่ไหมพื้นเทให้มันราบให้มันไหลเอียงเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ให้น้ำมันไหลง่ายถูกไหมมันจะสะดวกต่อการล้าง
ใช่พอเราฉีดปุ๊บมันก็ไหลปุ๊บลงไปเลย
นี่ให้ของสดอยู่นี่กินของสดเนี่ยให้อันนี้เป็นอะไรครับพี่ให้เป็นอะไรเนื้อ
ง่าย เป็นเนื้อปลาค่ะเป็นเนื้อปลานิลแต่ถ้า
เนื้อปลาปลานิล
ปลานิล
เรามีปลาสร้อยปลาซิวก็ได้นะคะ ค่ะก็อันนี้อาทิตย์ละครั้ง
นี่เขาตอดนี่เหลือแต่ก้างเลยนะนี่ดูปู แล้วในนี้ในกระบอกนี่อันนี้มีปูอยู่ไหม
มีค่ะมีค่ะอันนี้เรา
เนี่ยขอดูหน่อย
ทำไว้ให้เขาอยู่เลย
ตัวนี้ไม่มีมีไหมตัวนั้น
อาจจะเป็น
เนี่ย เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะบอกให้นะที่ดูนะครับเนี่ยเราเห็นนะ กระบอกสองกระบอกเนี่ยวางบนที่หลังกระเบื้องเหมือนกัน
อืม
เห็นไหมครับสองกระบอกนี้นะอันนี้คนที่ดูอยู่เนี่ยกระบอกนี้กระบอกใหญ่ส่วนใหญ่ชอบกระบอกใหญ่เราก็ชอบ ถูกไหมนี่คือกระบอกเล็กถูกไหมแต่เชื่อไหมว่าสองกระบอกเนี้ยอันไหนมีปู
ใช่ ไม่แออัด ก็บอกไก่
ดูนะ
บอกเล็ก
โอ้ก็บอกเล็ก
แต่กระบอกเล็กมีปู
อืม
นะอย่างบทเรียนนี้ก็คือว่าปูในเวลาเขาเลือกอยู่เนี่ยเวลาเขาเลือกอยู่ใช่ไหมปูเนี่ยเขาจะเลือกอยู่ที่มันพอดีตัวเขาเห็นไหม
อ๋อ
กระบอกใหญ่ไปเนี่ยเขาก็ไม่อยู่นะมันดูหลงเหลงดูนี่นะเพราะฉะนั้นการเลือกกระบอกนะมันไม่จำเป็นคือเลือกที่มันพอดีตัวเพราะฉะนั้นเวลากระบอกเนี่ยอันนี้แชร์การแบ่งปันนะครับเนี่ยใช้นิ้วเราเนี่ยก็ประมาณเนี้ย5
อืม
เซนเนี่ยประมาณเนี้ยเห็นไหม
อืม
แหย่เข้าไปอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนี้อยู่ได้นะปูส่วนใหญ่เข้าได้หมดเห็นไหมครับเนี่ย เข้าได้หมดแต่อย่างเงี้ยเป็นไงครับ4 นิ้ว มันใหญ่ได้มันสวยนะเราก็ชอบถูกปะแต่ไม่จำเป็นนะใช้ประมาณนี้ก็พอเห็นไหมเนี่ยนี่คือปูมันจะอยู่แล้ว นี่คือเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับปูก็จะอยู่อย่างนี้แล้วก็กระบอกไม้ไผ่อย่างเงี้ย ก็คือที่เราทำอย่างนี้ก็คือไว้ป้องกันคือการจับเนี่ยไม่ให้ปูมันเครียด นะไม่ให้ปูมันสลัดไข่นะให้ปูเขาอยู่เนี่ยตอนนี้เราจับเนี่ยคือเราจับในกระบอก นะอันนี้คือตอนนี้เริ่มต้นเนี่ย มาจากอุรยาที่เริ่มต้นเราคิดเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเจอปัญหาเรื่องปูมันเครียดมันสลัดไข่ นะตอนนั้นก็คือหาวิธีหลายอย่างนะจนมาค้นพบวิธีกันว่าเราต้องสร้างรูเทียมให้เขา
อืม
นะก็เลยจนเป็นที่มาคือใช้กระบอกไม้ไผ่ตรงนี้มาตัดแต่กว่าจะได้ขนาดไซส์ขนาดเนี้ยโอ้มันทดลองหลายหลายกระบอกนะจนกว่าจะได้รุ่นนี้ นะแล้วข้อดีเนี่ยที่มันเป็นกระบอกสั้นอย่างเงี้ยก็คือ เราเอาไปทำอะไร ถ้ามันท้องเสร็จปั๊บเราเจอแยกก็คือเราแยกไปอนุบาลได้เลย นะอันนี้คือข้อดีของเขาเห็นไหม
สายพันธุ์ที่เราอยู่
นี่ครับอันนี้พันธุ์ที่เราปล่อยนี่คือพันธุ์
มีพันธุ์กำแพงกับพันธุ์พระเทพ
พระเทพนะก้ามแดงกับก้ามม่วงอะนะ
ค่ะ
นี่คือสองสายพันธุ์นะครับที่เราเลี้ยง
นี่จะเป็นตัวผู้
พันธุ์นี้คือพันธุ์ที่ตลาดเขานิยมอยู่แล้ว นะตัวผู้ดูยังไงพี่
ตรงนี้มันจะมีกระบอกเล็กๆใช่ค่ะ
ดูตะปิ้งมันใช่ไหม
จริง
นี่ตัวตะปิ้งมันนะโอเค
ถ้าตัว
ตัวเมียมีไหม
เนี่ยอันนี้ไม่ใช่นี่มันปูนะ
ตัวเมีย ตัวเมียเนี่ยถ้าเราดูในนี้ตัวเมียเราจะไม่ค่อยเจอใช่ไหม ตัวเมียจะเข้าในกระบอกหลบหมด เนี่ยส่วนใหญ่จะเจอตัวผู้หมด เนี่ย ส่วนใหญ่จะเจอตัวผู้หมดเลย นะตัวเมียเนี่ยตัวเมียมันจะอยู่ในกระบอก
แล้วก็จะดูดแล้วก็
น้ำที่ใช้นี่คือน้ำ
ปล่อย
บาดาลหรือว่าน้ำประปา
น้ำบาดาลน้ำจากในบ่อ
อ๋อเป็นน้ำสระน้ำจากลำธารใช่ไหม
น้ำในบ่อใช่ครับใช่ครับ
อ๋อสูบขึ้นมาแล้วก็มาพักเสร็จแล้วก็คือเอามาใช้
มาพักไว้ ใช่ครับ
เลี้ยงปูนะ
ปิดกันโอเค
อันนี้คือเราต่อปั๊มไว้นะครับคือเขาต่อปั๊มเป็นสปริงเกอร์
อันนี้ปิดแล้วเปิดบน
แล้วก็ไล่มาต่อเป็นท่อเดียวนะครับ นี่ครับฝนตกแล้วเห็นไหมนี่คือระบบเติมน้ำของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นใบลานใบตาลเนี่ยนะครับทำเป็นพื้นที่นะครับให้มันเปียกใช่ไหม เนี่ย น้ำเนี่ยบรรยากาศมันจะเหมือนฝนตก นะนี่คือเป็นตัวกระตุ้น นะหลังจากที่เราเปลี่ยนน้ำเนี่ยให้สังเกตหลังจากเปลี่ยนน้ำเนี่ยปูเนี่ยจะผสมพันธุ์กับลอกคราบอยู่2สิ่งนี้ที่เราจะเจอนะผสมพันธุ์กับลอกคราบเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลาที่เราเติมน้ำเวลาที่เราเปิดสปริงเกอร์เนี่ยมันจะมีระยะเวลาระยะหนึ่งนะครับให้เราดูแล แล้วเราก็จะเจอมันถ้าเจอไหนลอกคราบเราก็ครอบไว้ ใช่ไหม นี่คือสภาพบรรยากาศจะสดชื่นแบบนี้เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับในส่วนของแม่ปูท้องนะเดี๋ยวแม่ปูท้องเป็นยังไง เลี้ยงปูอย่างนี้เนี่ยครับเนี่ยเราปล่อยหลังจากปล่อยพ่อแม่พันธุ์ไปแล้วเนี่ยนะครับประมาณเดือน1เดือนหรือ2เดือนเนี่ยความสำเร็จของมันก็คือเลี้ยงให้ปูมันท้องนี่ท้องแก่ๆนะครับก็ดูนี่แม่ปูท้อง นี่ นะนี่แม่ปูท้องซึ่งวิธีการทำคลอดเนี่ยของแม่ปูท้องเนี่ยเราจะทำอยู่2วิธี1ก็คือเราจะสลัดลูกให้เขา นะนี่คือวิธีการแต่2ก็คือว่าถ้าเราอยากจะได้ลูกที่มันแข็งแรงเนี่ยนะ ก็คือปล่อยให้เขาสลัดเองนะโดยที่เราจะต้องมีภาชนะอุปกรณ์ก็คือกระมังชุดนี้เห็นไหมเราจะมีตะแกรงนะครับซึ่งเป็นกระมังเป็นภาชนะชุดนี้ในทำคลอดเนี่ยเราจะมีตะแกรงอยู่แล้ว นะเวลาเขาคลอดมาเสร็จลูกเขาจะอยู่ในนี้เสร็จแล้วเราก็ถ่ายน้ำง่ายเห็นไหมตะแกรงนี่ก็จะกันลูกเอาไว้ นะตัดกระบอกไม้ไผ่มาเนี่ยขนาดไซส์อย่างเงี้ยเวลาเราเจอล้างบ่อเจอนะครับแม่ปูเขาท้องเสร็จนะครับเนี่ยเราก็ย้ายกระบอกนี้แหละง่ายๆคือย้ายมาเสร็จแล้วก็มาพักไว้ในกระมัง นี่คือเรียกว่าชุดทำคลอดเห็นไหมเนี่ยชุดนี้พอเขาคลอดลูกเสร็จเขาสลัดลูกเสร็จเนี่ยแล้วเราค่อย จับแม่ตรงนี้กลับไปผสมพันธุ์ใหม่ จากบ่อนี้นะ5บ่อนี้มันยังไม่เพียงพอนะครับสำหรับปูที่มันจะขยายนะพี่นุชตอนนี้เรามีแผนจะขยายไปทำเป็นบ่อดินส่งต่อไปข้างล่างใช่ไหมมันเป็นยังไงพี่นุชเดี๋ยวพาไปดูหน่อย ไปเราไปดูกันครับ ระบบบ่อเนี่ยนะครับน้ำที่ปล่อยไหลก็คือไหลจากบ่อปูนนะครับก็จะไหลลงมาสู่บ่อนี้นะครับเห็นไหมที่ปลายท่อสีฟ้าๆเนี่ยนะครับ เนี่ยที่มีน้ำไหลอย่างนี้เนี่ยนะครับก็คือน้ำมันจะไหลลงมานี่นะแล้วก็เขาจะขุดร่องขุดเป็นคูนะครับไหลทะลุไปสู่เนี่ยน้ำก็จะทำเป็นระบบน้ำนะครับเนี่ยไหลลงมาแล้วก็คือบ่อนี้นะกักจากบ่อนี้แล้วก็จะล้นจากบ่อนี้แล้วก็ไป
บ่อล่าง
ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นบ่อดิน เวลาเราถ่ายเนี่ยลูกปูเนี่ยเห็นไหมถ้าลูกปูเนี่ยมันหลุดจากท่อนี้มันก็จะเดินตามขึ้นตามนี้แหละ
ถูกป่ะมันก็จะขึ้นมาแล้วก็คือจะมาสู่บ่อนี้ เพราะนั้นท่านแนะนำเพิ่มถ้าพี่จะท่อมตรงนี้เสร็จปั๊บพี่อาจจะล้อม เป็นบ่อใหญ่ๆเลย
น้ำบ่อใหญ่
เพราะว่าปูเนี่ยก็จะชอบความชื้นไปอยู่ตามโคนพงโคนไผ่อะไรต่างๆนะ
จริง เริ่มแรกเนี่ยเราเริ่มจาก ไปดูฟาร์มตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มันติดเรื่องของโควิดด้วยมันก็เลย กระท่อนกระแท่นมาแต่เรา เกิดความตั้งใจคือเราอยากจะทำมันสำเร็จก็เลยค่อยๆทำเริ่มลงมือทำมันจะเริ่มช้าแต่ว่ามันก็จะ แต่มันก็ได้ตามรูปที่เห็นนะครับที่เราทำขึ้นมานะครับอันนี้คือปัญหาที่เราเจอนะครับที่ ก่อนที่ผมจะเริ่มฟาร์มปูนานะครับก็ หลักๆเคยหนึ่งผมบ้านไกลนะบ้านจริงอยู่พระประแดงผมก็ต้องเดินทางมาที่ราชบุรีพอเราได้ไปฟังเรื่องของการอบรมเรื่องฟาร์มปูแล้วเนี่ยปัญหาแรกที่ผมฉุกคิดเลยเฮ้ยแล้ว พี่สาวเขาจะร่วมลงทุนกับเราไหมแกเป็นคนแกไม่ค่อยมีเงินก็ค่อยคนต่างจังหวัดก็เป็นเรื่องปกติที่ว่า หาเช้ากินค่ำเขาจะไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่แต่โอเคเรามีกำลังทรัพย์อยู่แล้วถ้าเราคุยกับเขาเนี่ยเขาจะยอม ลงแรงกับเราไหมอันนี้คือปัญหาที่ผมเจอนะครับ หลังจากที่เรามานั่งตกลงกันแล้วเนี่ยโอเคงั้นพี่สาวลงแรง เดี๋ยวกำลังทรัพย์เนี่ยเดี๋ยวผมจัดการเองก็ค่อยๆผมทำงานอยู่บริษัทฮีโน่มอเตอร์ครับผมก็เป็นวิศวกร
กรุงเทพเนาะ
ใช่ที่กรุงเทพครับที่
อ๋อ
กรุงเทพชลบุรีไปกับ พระประแดงชลบุรีทุกวันนะครับราชบุรีเนี่ยก็จะนานๆมาครั้งแต่ก็ถี่เดือนหนึ่งประมาณครั้งสองครั้งก็มีนะครับเพราะว่าเราชอบธรรมชาติเราอยากมาพักผ่อนด้วยครับผม
นะ อืม
งานบริษัทก็เจ้านายเยอะ เราทำไปเราก็เงินเดือนเราเท่าเดิมอยู่แล้ว นั้นเราอยากจะทำอะไรที่ให้เราได้ของเราเองด้วยนะครับแล้วก็ มันก็จะมีเวลาว่างเยอะขึ้น มุมมองนี้แต่ว่าโอเคเราก็ต้องมองว่า ถ้าอาชีพเสริมที่เราทำเนี่ยมันเริ่มมากกว่าเดิมนั้นผมสวิตช์แน่นอนเพราะผมคงไม่คิดว่าผมจะทำงานจนเกษียณครับผม
อืม
เราอยากจะทำอาชีพเสริมเนี่ยเราก็ หาข้อมูลไปเรื่อยจะทำอะไรดีนะเพื่อให้แบบเพราะพื้นที่ที่ราชบุรีเนี่ย ก็มันก็มีจุดเด่นหลายอย่างแต่ว่า เราต้องหาอะไรที่มันเป็นจุดแตกต่างก็เลยมาเจอในเพจ ฟาร์มปูนาของอุไรยาก็เลยเข้าไปศึกษาข้อมูลแล้วก็ มาเจอว่ามันก็น่าสนใจอยู่นะแล้วก็เลยลองโทรชวนพี่สาวดู ให้มาลองฟังมาอบรมดูว่าเป็นยังไงแนวโน้มความเป็นไปได้ ก็คิดหลายอย่างเหมือนกันนะครับกว่าจะเริ่มตรงนี้ได้แล้วก็
เติมก่อนนะครับ
ในบั้นปลายชีวิต เราก็อาจจะอยากจะลองเปลี่ยนจากทำงานบริษัทเนี่ยมาทำอย่างอื่นบ้างเพื่อที่จะ เลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็เราเป็นคนชอบธรรมชาติด้วยก็เลย อยากจะมาทำตรงนี้ด้วยที่แผนไว้ครับก็คือ1ฟาร์มปูนาก่อนเลย จากนั้นเราก็จะเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้พอศูนย์การเรียนรู้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็จะแผนเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะนั้นผู้คนที่มาจะต้องมา ที่เราแล้วก็ใช้สายจะใช้จ่ายใช้สอยที่เรานะครับหลังจากนั้นก็ขยับเป็น เป็นโฮมสเตย์เป็นที่พักนะครับ แล้วก็จะโปรโมทให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หนึ่งของราชบุรี
นี่เวลาเรายกเนี่ยพี่จะยกไปยกมาไง เดี๋ยวเขาจะยกเนี่ยพี่จะต้องยกไปเนี่ย ยกแล้วก็เสียบ ดูแลดี เสียบเข้าได้เลย ติดหลังกระเบื้องแล้วตัวใต้ตัวที่มันอยู่ใต้กระเบื้องเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะไม่เน่าบ่อมันไม่เน่าเห็นไหมเนี่ยการที่วางกระเบื้องเป็นชั้นอย่างเงี้ยมันก็จะไล่น้ำไล่เข้าเนี่ยขี้ออกหมดเลยปะทำเนี่ยถ้าล้างเนี่ยสามบ่อเราต้องการแรงดันให้มันฉีดใช่ไหมแต่มันจะเปลือง ปลามันใหญ่มันอยู่นี่เองนะ เนี่ยอย่างเงี้ยมาเวลาเข้ามาจับมาถ่ายรูป นะ ปูนามันจะ ปูลอกคราบก็ลอกในน้ำใช่ปะ ถ้าน้ำ มันมีผิวเหรอ
สำหรับฟาร์ม W&P ปูนาบ้านคานะครับ ก็อยากจะ ฝากกับท่านผู้ชมนะครับ ว่าถ้าสนใจก็มาดูได้ที่ฟาร์มของเราได้นะครับ เพราะว่าปัญหาต่างๆ เราก็มีเจอบ้างนะครับ แล้วก็ ให้มาลองดูว่า ไหวไหม เพราะเราก็เริ่มจากที่เราไม่มีอะไรเลยนะครับ
ทีนี้พิกัดนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ
ตำบลบ้านบึง
ย้ำอีกที
อำเภอบ้านคาค่ะ บ้านห้วยมะกรูด ค่ะ
เบอร์โทรติดต่อเบอร์อะไรครับ
090-414-9107 ค่ะ คุณนุช
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 0819875427 คุณเก่งครับผม
โอเคครับก็อันนี้เป็นพื้นที่คร่าวๆนะก็ท่านใดที่สนใจนะครับที่อยู่ใกล้ๆนะครับสนใจอยากจะเลี้ยงปูนาชีพปูนาก็แวะเวียนนะครับเข้ามาชมได้นะโทรเข้ามาสอบถามเส้นทางก่อนได้นะครับใครที่มากินมาเที่ยวแถวนี้นะบรรยากาศดีมากนะครับลองมาดูได้ นะโอเคครับถ้ายังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทางผ่านใกล้ๆฟาร์มนะก็จะมีอ่างเก็บน้ำนะครับแวะดูแวะชมได้นะครับบรรยากาศสวยๆนะครับนี่ข้างอ่างเก็บน้ำเลย
ครับฝากลูกฟาร์มฝากฟาร์มคอนแทคเราด้วยนะครับ W&P ฟาร์มปูนาบ้านคานะครับ นับเลย 1 2 3 ไปเลย เก็บภาพ เก็บภาพ ท่านที่สนใจนะครับก็เข้าแวะเวียนนะครับเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ การเลี้ยงปูนาได้นะครับที่ W&P ฟาร์มปูนานะครับติดขัดยังไงก็สอบถามก็ได้นะครับสุดท้ายนะครับฝาก กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกับอุรยาด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับจากอุรยานะครับสวัสดีครับ เห็นไหมเนี่ยน้ำไหลมันผ่านเนี่ยคือบ่อมันทำให้น้ำมัน slope ไหลได้ดีมากเลยเห็นไหม นี่ปิดหลังกระเบื้องแล้วตัวที่มันอยู่ใต้กระเบื้องเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมกดแช่ไว้กดแช่ไว้เนี่ยน้ำมันก็จะไหลผ่าน